สวัสดีนะครับน้องๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านวันนี้กับผม Arm'Beyond วันนี้เราอยู่เกม Roblox Map Blox Fruits วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องการหาเกาะลับแล้วก็การหาเฟืองเงื่อนไขที่เปลี่ยนไปในการทำเผ่า V สี่ ซึ่งเงื่อนไขที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันมีเอ่อหลายอย่างมากแล้วก็ น้องๆบางคนเนี่ยอาจจะ ยังไม่รู้ว่าพี่ไอตัวหาเฟืองในเกาะลับเนี่ยเราต้องรอ full moon เลยไหมหรือว่าไม่ต้องรอ full moon คลิปนี้เนี่ยมีคำตอบแน่นอนครับ เพราะว่าผมเนี่ยเพิ่งทำเผ่า V สี่ เนี่ยสดๆร้อนๆเลย แล้วก็เรามาเริ่มกันที่เงื่อนไขแรกกันเลยสำหรับเงื่อนไขแรกเนี่ยในการทำเผ่า V สี่ เนี่ยแน่นอนว่าเราต้องได้ตีกับบอสคาตาคุริเวอร์ชันสองนะครับที่เราจะ drop อ่ากระจกมานี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับ อ่ากระจกนี้เลยเนี่ย อ่า Mirror Factory Fractal เนี่ยอันนี้เนี่ยคือเราต้องมีนะครับ แล้วก็ เงื่อนไขนี้เนี่ยยังเหมือนเดิม แล้วก็การคุยกับตัวเสาหินตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวผมขอเปิดอันนี้ก่อนนะครับ เปิดฮาคีดูก่อนว่ามีใครมา ล่าค่าหัวผมไหมเนี่ยการเปิดเสาหินตัวนี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าต้องรออ่า full moon ไหมแต่ว่าตอนผมมาคุยเนี่ย มันไม่ได้ full moon แล้วผมมาคุยเนี่ยแล้วผมก็เข้าไปเปิดอ่าห้อง ทำเผ่า V สี่ เนี่ยได้เลยนะครับ แล้วก็การคุยกับเสาหินตัวนี้เนี่ย วิธีแรกเนี่ยที่เปลี่ยนไปเนี่ยคือเราต้องมาคุยตอนกลางคืนเหมือนเดิม แต่ว่าไม่ต้องรอ full moon แล้วครับ คือไม่ต้อง full moon เนี่ยก็สามารถเข้าเอ่อมาคุยแล้วก็เข้าไปที่เกาะเกรททีได้เลยเนี่ย ขึ้นไปทำเอ่อ ขึ้นไปเปิดห้องลับเนี่ยได้เลยครับ แล้วก็อีกเงื่อนไขหนึ่งที่เปลี่ยนไปเนี่ยสำหรับหลายๆคนที่อาจจะรู้แล้วเนี่ยนั่นก็คือ อันนี้เลยไอ้ตัวที่บอกว่าเราต้องไปหาเกาะลับแล้วเราก็กด shift lock เนี่ยมองพระจันทร์โดยที่พระจันทร์เนี่ย ไม่ต้อง full moon เนี่ยก็สามารถทำให้เรืองแสงได้ใช่ไหมครับเนี่ยอันนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้แล้ว แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้คือ แล้วการหาเฟืองเนี่ยในเกาะลับเนี่ยผมต้องรอ full moon ไหมเนี่ยตรงนี้เนี่ยพระจันทร์เนี่ยผมต้องรอ full moon ไหมคำตอบก็คือไม่ต้องนะครับ คือ เราเนี่ยสมมติผมล่องเรือไปอย่างนี้เลยไปหาเกาะลับแล้ว ผมทำเปิดอ่าถ้ารับ quest เปิดห้องไปที่เรียบร้อยแล้ว ได้กระจกคาตาคุริในการตีเกาะบิ๊กมัมเนี่ยเรียบร้อยแล้ว ครับเจ้าทะเลเกิดนะครับ ได้อ่าได้กระจกตีคาตาคุริแล้ว แล้วก็เจอเกาะลับแล้ว ถามว่าต้องหาเกาะลับอีกรอบไหมที่จะหาเฟืองคำตอบคือไม่ต้องนะครับ คือเราเจอเกาะลับแล้วเราก็ shift lock แล้วเราก็กดอ่า skill เผาเนี่ยตรงนี้เนี่ยแล้วเราก็มองเนี่ย เนี่ยมองตรงนี้เนี่ยให้มันเรืองแสงเสร็จใช่ไหมครับ แล้วเราก็วิ่งเข้าไปหา อ่าเฟืองในเกาะลับได้เลยเนี่ยโดยที่พระจันทร์เป็นแบบนี้เนี่ยมันก็สามารถหาอ่าเฟืองได้เลยนะครับ ถามว่าผมรู้ได้ไง เพราะว่าผมเนี่ยเพิ่งทำเผ่า แล้วก็ผมเนี่ยได้ทดลองกับตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยที่ผมทำเผ่าได้มาเนี่ยก็คือผมวิ่งหาเลยในเกาะเนี่ยตอนแรกผมก็ถอดใจแล้วแหละว่าเออมันคงจะไม่มีหรอกเพราะว่าเราต้องหาเกาะลับตอนเอ่อ full moon อย่างเงี้ยครับ เอาไปเอามาเนี่ยวิ่งหาไปหามาเนี่ยกลับไปเจอซะงั้นครับสำหรับเงื่อนไขที่เปลี่ยนไป แล้วก็ผมจะบอกเทคนิคในการอ่า มาตีคาตาคุริ V สอง แล้วกันว่าแบบบางคนอาจจะขี้เกียจหาเอ่อถ้วย ก็อตชาลิสเนี่ยก็อตชาลิกเนี่ยบางคนอาจจะขี้เกียจหาหรือว่าเออพี่ ผมขี้เกียจ on เซิร์ฟสี่ชั่วโมงเนี่ยในการหาก็อตชาลิกเนี่ย หลักเอ่อเทคนิคง่ายๆของผมเนี่ยในการ มาตีบอสคาตาคุริเนี่ยหรือว่า รอบอสคาตาคุริเกิดเนี่ยคือมาอยู่แถวเกาะบิ๊กมัมครับเวลา เวลาเอ่อมาฟาร์มหรือว่าอะไรก็ช่างเนี่ยเขาจะมีแจ้งเตือนก่อน ที่บอสจะเกิดครับเหมือนเมื่อกี้เมื่อกี้ที่มันแจ้งเตือนว่า Dimension has spawn เนี่ยอันนี้คือให้จำไว้เลยว่าอันนี้คือคาตาคุริเวอร์ชันแรก ถ้าเป็นคาตาคุริเวอร์ชันสองเนี่ยมันจะเขียนว่า Dimension has spawn God อะไรสักอย่างนี่แหละ God wish อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ที่มันเขียนไว้แต่มันจะมีพ่วงท้ายว่า God ถ้าพ่วงท้ายว่า God เนี่ยให้น้องๆเนี่ยรีบมาเกาะบิ๊กมัมแล้วก็เข้ากระจกเนี่ยมาตีบอสได้เลยครับแล้วก็การตีบอสอ่าคาตาคุริเนี่ย เอ่อต้องทำ damage เยอะๆนะครับเพราะว่ากระจกที่บอสคาตาคุริให้เนี่ย จะให้สี่คนที่ทำ damage สูงสุดเท่านั้นนะครับก็คือต้องระวังพวกโปรพวกอะไรด้วยในการมาตี คือโปรในการตีบอสคาตาคุริเนี่ยเยอะมากๆครับคือ ตีกับโปรเนี่ยแทบจะทำ damage ไม่ได้เลยผมพูดอย่างนี้ละกัน ก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับส่วนเทคนิคการหาเกาะลับเนี่ยถามว่า มีเทคนิคไหมครับพี่หาเกาะลับเนี่ยก็จะบอกเลยว่าไม่มีน้องๆ <laughs> ถามว่าเทคนิคในการหาเกาะลับของผมเนี่ยคืออะไรก็ผมก็จะจอดอ่า เอ เอฟ เค แถวนี้แหละครับ เอ เอฟ เค แถวเกาะบิ๊กมัม เอ เอฟ เค แถวเกาะเต่าบ้างอย่างนี้ แล้วก็บางทีก็อาจจะวนหาบ้างนี้เกาะลับเนี่ย patch นี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดตรงอ่ากลางๆเกาะครับเนี่ยเกิดแถวๆนี้เลยเนี่ย ตรงกลางเกาะของทุกเกาะเลยแต่ว่า เกาะลับเนี่ยถามว่ามันจะเกิดยังไงมันจะเกิดเหมือนตัวของ เอ่อพวก เจ้าทะเลเลยคือมันอยากจะเกิดมันก็เกิดเหมือนผม เอ เอฟ เค เนี่ยเรืออยู่ตรงนี้ตอนเช้าเนี่ยมันก็จะเกิดเลยครับส่วนถ้าใครอยากทำเผ่า V สี่ เนี่ยถามว่าพี่ เกาะลับเนี่ยผมจะเริ่มหาได้ตอนไหนถ้าผมเล่นคนเดียวแบบพี่แล้วก็หาเกาะลับคนเดียวแบบพี่เนี่ยผมจะหาได้ตอนไหนก็คือน้องก็ดูเลยพระจันทร์เนี่ยหรือว่าดวงอาทิตย์เนี่ยอันนี้มันเพิ่งขึ้นอันนี้อย่าเพิ่งหาครับคือเรารอแบบพระอาทิตย์เนี่ยใกล้ตกก่อน พระอาทิตย์เนี่ยกำลังจะตกแล้วพระจันทร์เนี่ยกำลังจะขึ้นเนี่ยเป็นครึ่งซีกแบบเมื่อกี้เนี่ยที่ผมบอกเนี่ยพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวแบบเมื่อกี้เนี่ยคือให้น้องเนี่ยอาจจะวนหาหรือว่าอาจจะมาแช่หาอยู่แถวนี้ก็ได้แต่ว่าเกาะลับที่ผมเจอเยอะที่สุดเนี่ยของผมเนี่ยคืออยู่แถวบิ๊กมัมเลยอยู่แถวเกาะบิ๊กมัมเลยเนี่ยอยู่แถวตรงนี้เลยเกิดแถวตรงนี้บ่อยมากไม่ว่าจะเป็นตอนที่ผมมาฟาร์มอ่า มาฟาร์มตัวของเจ้าทะเลเนี่ยผม เอ เอฟ เค มาฟาร์มเรือฟาร์มเจ้าทะเลเนี่ยมันก็จะเกิดอยู่แถวนี้เลยครับเนี่ยผมก็ เอ เอฟ เค รออยู่แถวนี้เลย คือมัน มัน ผมเนี่ยตั้งใจหามาก คือหามาสองวันเนี่ย วนหาทุกอ่าไม่ว่าจะเป็นฟูลมูนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวพระจันทร์ไม่ครึ่งเสี้ยวเนี่ย ผมก็วนหาเนี่ยทุกวันเลยแทบจะทั้งวันเลย ไม่เจอแต่พอมันมาเนี่ย ยืน เอ เอฟ เค เฉยไปหรือว่าขยับเรือไปนิดนึงเนี่ยมันก็จะเกิดเองครับเนี่ยอยู่แถวนี้เลย แล้วก็ เดี๋ยวผมจะตัดไปให้ดูอ่าการทำเผ่า V สี่ แบบครั้งแรกของผมเลย แล้วก็ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนที่มาช่วยทำเผ่ามากๆด้วยครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยก่อนที่จากลากันไปเนี่ย ผมต้องขอบคุณน้องคนหนึ่งที่ เป็นผู้มีพระคุณในการเล่นเกม Roblox ของผมเลย นั่นก็คือน้องมิลิม ถามว่าน้องมิลิมเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณยังไง คือตอนนั้นเนี่ย ผมเล่น Roblox ยังไม่ได้อัดคลิปลงช่องเลยครับ แต่ว่า ตอนนั้นก็เล่นไปเพราะความสนุกแหละ ไม่ได้ไม่ได้หาข้อมูลอะไรเลยว่าผลนี้ดียังไง ผลนี้ยังไง รู้แต่ว่าผลพระเนี่ยมันดี แต่ตอนนั้นไม่รู้ว่าผลพระเนี่ยมันต้องใช้คู่กับดาบ ผมก็เล่นผลพระแบบใช้ skill ผมก็ว่าเออมันไม่เห็นดีเลย ผมก็ไปเปลี่ยนอ่า เปลี่ยนเป็นผลไฟผลอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วผมก็ไป awake แล้วก็เจอน้องพอดี น้องก็ช่วยให้ผลพระผมช่วยทำอ่า เผ่า V สาม ตอนนั้นมันเป็นเผ่า V สาม อยู่ครับ ช่วงปีก่อนเลยครับ เป็นเผ่า V สาม อยู่ น้องก็ให้มาแบบให้ผลหลักล้านเนี่ยมาแบบฟรีๆแล้วก็ให้ผลพระผมเนี่ยมาแบบฟรีๆก็ต้องขอบคุณน้องมิลิมมากๆด้วยครับอ่าถ้าน้องเนี่ยได้แวะมาดูคลิปนี้เนี่ยพี่ก็ขอขอบคุณจากใจจริงๆเลยเป็นน้องที่นิสัยดีมากแล้วก็ เอาละครับเดี๋ยวเรามา อ่า awake เผ่ากันเลย บอกน้องก่อนว่าประจำ อ่าที่แล้ว อันนี้เราไม่ได้คุยกันนะครับ มีพิมพ์กันอย่างเดียว แล้วก็เป็นครั้งแรกในการ awake เผ่าของผมเลย เป็นเผ่าเงือกนะครับ เดี๋ยวรอให้สัญญาณ เอาครับ รอน้องพิมพ์สัญญาณอยู่ อ่าโอเคหนึ่ง ติดไหมเนี่ย โอเคติดครับ เมื่อกี้อาจจะไม่พร้อมกันนะครับ ก็ มัน delay เน็ตนิดนึงไป เราก็จะได้สู้กับเจ้าทะเลครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อว่าอยู่ทำไมผม <laughs> ผมลืมเปลี่ยนภาษา ไป เรา awake เผ่าอันนี้กันเลยเผ่าเงือกเรากันเลย เจ้าทะเลก็ชิวๆครับสู้กับเจ้าทะเลไม่มีอะไรมาก ไปเราไปเก็บบรรยากาศแรกในการ awake เผ่ากันเลย คนเขาได้เผ่ากันตั้งนานแล้ว ผมเพิ่งได้ คนคนเขาได้เผ่าเอ่อเรทสี่กันตั้งนานแล้วผมเพิ่งได้ครับ เพราะว่า หนึ่งเลยไม่มีเพื่อนเล่นแหละ แล้วก็ต้องหาน้องในเกมเอา แล้วก็น้องสองคนนี้เนี่ยก็นิสัยดีมากครับ คือมาช่วยผมทำ เอ่อ อะไรวะ นี่คืออะไร เอ่อ player fail อะไร เอาใหม่ครับ อันนี้น้องตายนะครับ โอเค น้องน่าจะหลุดออกไปครับ เดี๋ยวรอน้องก่อน ก็ต้องรีบแล้วครับ ตอนนี้ฟูลมูน เอ่อ ใกล้มาแล้ว น้องบอกประจำที่เลย โอเค ก็มีเหตุการณ์ขึ้นมานิดนึงครับ เมื่อกี้ก็ตกใจหมด หรือว่าเป็นอะไรอยู่ดีวาร์ปออกมา หรือว่าเสร็จกันหมดแล้ว บอกกันว่าประจำที่แล้ว รอครับ รอน้องนับ เอ่อ น้องทำไมไม่นับ เดี๋ยวผมนับให้ก็ได้ เฮ้ย ต้องคืนละ ติดไหม ติดครับ ดีนะ ได้ยินเสียง ทีมได้พร้อมกันครับ ไป ส-เอ่อ สู้กับเจ้าทะเลอีกรอบนึง เมื่อกี้น้องน่าจะทำ quest พลาดครับ ไม่เป็นไร อ่ะเราตกใจหมด ไม่ว่าไม่ได้แล้ว เขาเสร็จกันหมดแล้วครับ เหลือแต่ผมเนี่ย player เขาขึ้นว่า player เสร็จแล้ว มันนั่งใส่กับไอ้ตัวนี้อยู่ ทำไมมันเสร็จเร็วกันจังวะ เออ เรา นี่ใส่ skill ใส่ตัวของเจ้าทะเลไปครับ ชิวๆไปเราบวกบ่อยอยู่แล้วกับเจ้าทะเลเนี่ย มันเลือดเท่าไหร่วะเนี่ยเจ้าทะเลเนี่ย เออ ทำไมมันเสร็จเร็วกันจังวะ เขาน่าจะทำแบบจนอันนี้นั่นแหละ เฮ้ย มันมีเวลานี่หว่า เอา อ๋อ มันค้าง นับมันต้องตีกันนะครับ เดี๋ยวให้น้อง เอ่อ reset ตัวละคร ไม่ อย่าทำแบบนี้ <laughs> ไม่ อย่าตีพี่ ไม่ น้อง เดี๋ยวพี่ทำก่อน อย่าตี สู้ยังไงวะเนี่ย โอเคครับได้แล้วเราก็ รอครับ รอลูกไฟเดี๋ยวเราไปกับลูกไฟครับ โอเค เราก็ไป awake เลย เนี่ยเดินตามลูกไฟไปเลยครับ น้องๆบางคนอาจจะเคยเห็นนั่นแหละสำหรับตัวนี้ เราก็วิ่งไปเอาเกียร์แรกกันเลย นี่ครับอ่า first time ของผมเลยกด E โอเคครับเราก็กดไป นี่ประกอบร่างเฟือง เรียบร้อย นี่เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ยอ่า transformation max stat will increase damage speed and heal สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคได้แล้ว ได้มาแล้วหนึ่งอัน เดี๋ยวบอกน้องก่อนว่าได้แล้ว ได้แล้ว แล้วก็ขั้นสองเนี่ยผมไม่รู้ว่าทำยังไงมันก็เข้ามาแบบแบงๆเลยสำหรับขั้นสอง เดี๋ยวเราต้องคุยกับ Ancient One หรือเปล่า เดี๋ยวลองคุยดู อ่า come back น่าจะเราต้องไปแปลงร่างก่อนมั้งครับมั้งนะครับ โตกใจมาเลยน้อง ตีผมนัวนัวเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวขอบคุณน้องก่อนน้องอยู่ไหนกันเนี่ย เดี๋ยวขอบคุณน้องก่อนขอบคุณมากครับ อ่า เอาผลอะไรกันไหมเดี๋ยวพิมพ์ไป ก็ต้องขอบคุณน้องสองคนนี้จริงๆครับที่มาช่วยผมในการ awake เผ่าครั้งนี้ก็คือ หาคนที่ช่วยเนี่ย นานมาก แล้วก็หากระจกหาเอ่อเกาะลับเนี่ยโคตรนานเลยในการทำคนเดียว ใช้เวลาสองวันด้วยกันกว่าจะหาเจอ แล้วก็น้องเนี่ยก็นิสัยดีมากครับเนี่ยเห็นว่าไม่เอาครับเนี่ยบอกว่าจะเอาเดี๋ยวผมแบบจิบยื่นให้เลยว่าเอาผลไปกินซะผลปีศาจผลนี้เนี่ยน้องก็บอกไม่เอาครับผม เก็บผมกากาของพี่ไว้เถอะผมมีผลโมจิแล้ว <laughs> น้องก็คงคิดอย่างนี้ครับ เอาละครับเพื่อนๆหลังจากที่เราไปดูการ awake เผ่า V สี่ ของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย คลิปนี้เนี่ยถ้าใครชอบใจเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปมากๆเลยนะครับ ส่วนใครที่กด Subscribe แล้วเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา ส่วนคลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนน้องๆ มาที่ว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อนบ๊ายบายครับ